ธุรกิจเราเริ่มจากธุรกิจในครอบครัว ยุคผมเนี่ยเป็นยุคที่สามแล้วในยุคแรกๆที่เขาทำกันมาก็คือเป็นรุ่นที่ขายวัตถุดิบเป็นหลัก แล้วมารุ่นผมเนี่ยกระบวนการผลิตเราก็เริ่มปรับเปลี่ยนมาสู่การผลิตแบบครบวงจรเพื่อให้ตอบรับกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในจังหวัด Phuket ที่เพิ่มมากขึ้นทุกๆปีเราก็เริ่มมาทำธุรกิจไล่ตั้งแต่จากฟาร์ม ในลักษณะผลิตผลผลิตจากฟาร์มแล้วก็นำมาแปรรูปออกแบบแปรรูปทุกอย่างจนกระทั่งเป็นตัวเรือน ออกเป็น product สำเร็จรูปสู่ผู้บริโภคโดยตรง เป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร ก็เราเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ อะฮะเป็นจุดสตาร์ทเริ่มต้นของเรา จนปัจจุบันนี้เรา รวมกันก็ตกประมาณ สี่สิบกว่าปีแล้วฮะ เอ่อแรกๆช่วงในสองรุ่นแรกก็ทำเป็นลักษณะคือผลิตวัตถุดิบแล้วก็ขายกับพ่อค้าคนกลางที่มารับซื้อผลผลิตทั่วไป แล้วหลังจาก Phuket เริ่มหลังจากสงครามอ่าวเปอร์เซียฮะ Phuket ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ เราก็เริ่มมานำมาสู่กระบวนการที่ จัดจำหน่ายวัตถุดิบที่ในรูปของตัวเรือน แล้วก็สร้างโชว์รูมในแง่ของการลักษณะการขายวัตถุดิบขายผลผลิตเอง โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเลย ทำให้เราสามารถกำหนดราคาได้ในปัจจุบันเนี่ย ถ้านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะรู้จักเราในนามของผู้ผลิตไข่มุกครบวงจร จะนับได้ว่าปัจจุบันนี้เราถือว่าเราเป็นรายใหญ่ของประเทศก็ว่าได้ ก็จากทีมถ่ายละครทีมอะไรต่างๆที่เขาไป survey มาทั่วประเทศเขาก็จะเห็นตัววัตถุดิบในฟาร์มในส่วนของโชว์รูมในส่วนของกระบวนการจะถือได้ว่าปัจจุบันนี้เราจะเป็นรายเดียวของของประเทศก็ว่าได้ที่มีกระบวนการตั้งแต่ฟาร์มจนกระทั่ง ออกแบบแปรรูปจนมีระบบการจัดจำหน่ายของตัวเอง product ของเราก็มีทุกๆส่วนที่เกี่ยวกับมุกมีหมดไล่ตั้งแต่ในฟาร์มจนกระทั่ง ฟาร์มไล่ตั้งแต่ตัวเนื้อหอยมุกจนกระทั่งเป็นเม็ดมุกเปลือกหอยมุกทุกอย่างใช้หมด แม้กระทั่งฝุ่นก็ขาย คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับมุกนึกถึงเราได้ นี่คือสิ่งนักท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ดูแล้วเราแตกต่างจากที่อื่น ผมมองในรุ่นแรกๆอย่างที่เราขายวัตถุดิบเนี่ย มันก็เหมือนกับเราเลี้ยงฟาร์มเป็นระบบฟาร์มเป็น Open System วันที่เราผลิตได้ ประเทศ หรือว่าคู่แข่งที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงก็ผลิตได้เหมือนเราเพราะสิ่งแวดล้อมก็ไม่ได้ต่างกันมาก เรา control ราคาจัดจำหน่ายไม่ได้ เมื่อเราผลิตได้มากคู่แข่งก็ผลิตได้มาก ในวันนี้ที่เราทำลักษณะนี้เราสามารถ control ในเรื่องของการปล่อยวัตถุดิบในแต่ละช่วงได้ เราสามารถควบคุมราคาได้ เรานำมุกหลายๆแบบมาแปรรูปแล้วเข้าตัวเรือนสร้างมูลค่าให้มันดีกว่าขายวัตถุดิบได้ อันนี้คือสิ่งที่ที่มันเกิดขึ้นในธุรกิจเรา ปัจจุบันนี้ที่ผมทำก็คือกลุ่มผมจะทำช่วงที่เราทำอยู่ตอนนี้เราพยายามสร้างแบรนด์ขึ้นมาสามแบรนด์ แบรนด์หนึ่งก็จะเล่นในตลาดที่เป็น luxury ไปเลย เราก็จะเป็นมุกที่โซนเกรด A ทั้งหมดก็จะอยู่ในแบรนด์นี้ซึ่งปัจจุบันผมกำลังเริ่มปั้นก็คือแบรนด์อมรที่กำลังทำอยู่ปัจจุบันนี้ในส่วนของ Pearl of Phuket ซึ่งเป็นแบรนด์แบรนด์มุกที่อยู่ในตลาดระดับกลาง เนี่ยเราก็จะใช้ในแบรนด์ของ Pearl of Phuket ซึ่งก็จะมี product ครบลายทุกอย่าง แล้วก็มุกมีทุกเกรดที่ลูกค้าต้องการอะไรที่ลูกค้าต้องการ Pearl of Phuket จะตอบสนองได้สำหรับลูกค้าที่ต้องการในสิ่งที่มากกว่าสิ่งที่มองเห็นเนี่ยเราก็จะไปอยู่ในแบรนด์ของอมร แล้วก็ในส่วนของ product ที่ในส่วนที่เป็นเปลือกอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะทำในอีกแบรนด์ล่างซึ่งทำในส่วนของ souvenir อีกแบรนด์หนึ่งที่เราทำ เมื่อก่อนเนี่ยเราอิงลูกค้าต่างประเทศทั้งหมด ทำแล้วก็ ขายลูกค้าต่างประเทศเป็นหลักปัจจุบันเนี่ยกลุ่มลูกค้าของผมเนี่ยสัดส่วนของคนไทยกับต่างประเทศใกล้เคียงกัน ถ้ามองในธุรกิจผมจะแตกต่างจากของคู่แข่งที่เราจะเห็นได้ชัดก็คือกระบวนการขายของเราเนี่ยเราไม่ได้ขาย product อย่างเดียว เราขายประสบการณ์ร่วมระหว่างเรากับลูกค้าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยจะได้ ความรู้ในเรื่องของกระบวนการผลิตได้ feel ในเรื่องของการเข้ามาเยี่ยมชมโรงงานได้เรียนรู้ว่ากระบวนการผลิตมุกกว่าจะได้ product ชิ้นหนึ่งเนี่ย ทำอย่างไร อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่อย่างน้อยๆคุณไม่ได้ซื้อของของผมวันนี้เนี่ยคุณจะรับรู้ว่ามุกมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง นี่คือสิ่งที่จะจดจำไปในลูกค้า ตลอดไป มากกว่าเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ขาย product เนี่ย มีความแตกต่างกันเยอะ อันนี้คือ concept ที่ผมที่ผมทำให้แล้วก็ลูกค้าค่อนข้างจะจดจำเราแล้วก็จะไปบอกต่อ ผมคาดหวังว่าปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยส่วนหนึ่งเข้ามาด้วยการชักจูงของไกด์ของ รถของ บริษัททัวร์ แต่ลูกผมคิดว่าในฐานะที่ผมไปเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยผมจะมองว่าผมไม่รู้สึกไม่ชอบเลยถ้าถ้าผมจะต้องไปโดยที่ถูกบังคับให้ไปช้อปปิ้ง อันนี้คือสิ่งที่ผมไม่ชอบเลยผมพยายามไม่ไม่ทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกนี้ผมก็เลยพยายามให้ความรู้ลูกค้าเพื่อแลกกับสิ่งที่เขาเข้ามาเยี่ยมเยือนองค์กร นี่คือการสร้างความจดจำที่รู้สึกว่าไม่ถูกบังคับให้จดจำ